สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่วงบ่นหนังกับผมเอง แล้วก็หนึ่งในประเด็นที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือ Lord of the Ring Ring of Power นั่นเอง อันนี้ผมขออนุญาตdisclaimer ไว้ก่อนนะครับว่า ผมก็เป็นหนึ่งในแฟนของ J.R. Tolkien เหมือนกัน แต่ว่าผมตามเท่าที่กำลังทรัพย์ตัวเองไหว คือ ไม่ได้อ่านทุกเล่ม อ่านหลักๆก็คือ Silmaril แล้วก็ Turin Child of Hurin แล้วก็ Lord of the Ring ทั้ง 3 เล่ม อ่ะ เรามาเข้าประเด็นเรื่องของหนังกันก่อนเลยดีกว่า ความรู้สึกหลังดูซีรีส์ของ Amazon ผมรู้สึกยังไง ผมนี่ผมขอพูดในฐานะของ ความเป็นกลางก่อนเลยแล้วกันนะว่าเผื่อคนที่ไม่ได้อ่านนิยาย คือถ้ามองในฐานะคนที่ไม่ได้อ่านนิยายเนี่ย มันดีครับ คือมันดีเลย คือทำออกมาได้ดีพอสมควรทั้งเรื่องของ บทเรื่องของ การนำเสนอ production อะไรพวกเนี้ย คือค่อนข้างโอเค ถึงแม้ว่ามันจะแบบมีแบบดูแปลกๆไปบ้างเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง แต่ส่วนถ้าเกิดว่าถามในฐานะคนที่แบบว่าเป็นแฟนนิยาย แล้วก็ตามเก็บรายละเอียดเท่าที่ผมจะทำได้ แล้วก็ ดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเอาจาก YouTube เนี่ย ผมบอกตามตรงว่าผมไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ คือรู้สึก แบบว่า ทำทำไม <laughs> ทำเพื่ออะไร อ่ะ มาว่าที่ประเด็นแรกเกี่ยวกับเนื้อเรื่องก่อน ประเด็นแรกของRing of Power เนี่ย เขาใช้ setting อยู่ในยุคที่2 ของจักรวาล Lord of the Ring ซึ่งเป็นช่วงที่แบบว่าเล่าไว้ได้หลวมมากในจักรวาลของ J.R. Tolkien ซึ่งแบบว่าเขามีหลายประเด็นที่แบบสามารถแต่งเติมหรือว่าตีความออกมาใหม่ได้ แต่ว่า <laughs> คือมันก็มีแบบ หลายเหตุการณ์หลายไทม์ไลน์ที่ดูแล้วความรู้สึกว่าแบบมัน มึนๆอยู่เหมือนกันทั้งเรื่องของแบบว่า เอ๊ะ กาลาดิเอลเนี่ยเขาควรจะครองคู่กับเคเลบอร์ตั้งแต่ช่วงปลายยุคที่1แล้วเปล่าว่าอะไรประมาณเนี้ย คือแบบคนที่อ่านนิยายมามันก็จะรู้สึกแบบแปลกๆที่แบบ แม่นางคือแม่ หญิงท่านหญิงแห่งแสงกาลาเดียลเราแบบว่าใส่ชุดเกราะมาเป็นสาวห้าวเลยแบบโอ้โห emo มากแบบจะแก้แค้นจะแก้แค้นแล้วแบบโอ้โห <laughs> ไม่ฟังใครเลย คือจะแก้แค้นอย่างเดียวคือแบบหลับหูหลับตาจะสู้ แต่นี่ก็คือพอเข้าใจได้นะ เพราะว่าตัวผู้กำกับของซีรีส์เขาก็เคยเหมือนออกมาพูดแล้วว่าเราจะได้เห็นกาลาเดียลเนี่ยที่แตกต่างออกไปจากหนังของ PJ คือในไตรภาคของ Lord of the Ring แล้วก็ Hobbit เราจะได้เห็น image ของ ตัวของตัวตนของกาลาเดียลเนี่ยแตกต่างออกไปคือแต่ถ้าเกิดว่ามองเอาความแบบสมเหตุสมผลเนี่ย ถ้ามองเอาตามเนื้อเรื่องในกาลาเดียลเขาเป็น เอลฟ์ที่อยู่มาตั้งแต่แบบยุคทวีปพฤกษาคืออยู่มานานละอยู่มาโอ้โหสายตระกูลเขาแบบว่าอยู่มานานพอสมควรแล้วตั้งแต่ต่อมาจาก สามตระกูลใหญ่มั้งของฟินเวอิงเวคือต่อมาเรื่อยๆอะครับมีสายเลือดครบทั้งเทลิทั้งโนนดอร์กับ อีกตระกูลหนึ่งผมลืมชื่อว่ะ ออกมาก็คือแบบมีสายเลือดทั้งสามตระกูลออกมามีเป็นเขาแล้วก็แบบอยู่ตั้งแต่ยุคทวีปพฤกษา จนแบบ เฟียนอร์ยกทัพโนดอร์กลับสู่มิดเดิลเอิร์ธอะไรพวกเนี้ยก็คือแบบเขาอยู่มาตั้งแต่ก่อนยุคที่หนึ่งอีกอะแล้วก็อยู่จนจบยุคที่หนึ่งมาอยู่ยุคที่สอง ยุคที่สองยุคที่สอง แล้วเขาก็จะไปมีบทบาทสำคัญต่อในยุคที่สามอีก คือพูดกันตามตรงคือเขาอยู่มานานขนาดนั้นนะคือความสุขุมเขาก็ต้องเยอะแล้วนะคือด้วยความที่ว่าเอลอะมันอายุพออายุมันเริ่มมากเขาก็เริ่มที่จะสุขุมขึ้นเรื่อยๆใช่ปะแต่ถ้าเกิดผมไม่รู้นะว่าเวลาจริงๆใน ยุคที่สองเนี่ยถ้านับอายุจริงๆแล้วกาลาเดียลจะอายุเท่าไหร่แต่มันเคยมีคนประมาณไว้ว่าสักประมาณสัก2,000กว่าถึง3,000คือถ้าอายุประมาณเนี้ยเอลอะน่าจะเริ่มที่จะแข็งตัวเป็นน้ำแข็งแล้วมั้งแบบ โอ้ คือแบบว่าสุดขุมมากๆอ่ะ ใช้คำนี้ดีกว่า เออ มาถึงตัวของเนื้อเรื่องคือผมอยากพูดตัวของเนื้อเรื่องมากที่สุดเพราะว่าเป็นช่วงที่ผมแบบว่าทำตรงนี้ขึ้นมาเลยคือเรื่องการแคสนักแสดงอะไรผมไม่อยากพูดถึงเพราะว่า รู้กันอยู่แล้วว่าคนที่เป็นแฟนนิยายอ่ะไม่พอใจซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ผมค่อนข้างพอใจกับกาลาเดียลนะคือ cast มาค่อนข้างโอเคแต่ image ไม่ตรงเฉยๆก็ตามนั้น อ่ะมาพูดถึงด้านเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเนี่ยผมมีหลายความรู้สึกที่ปนเปกันไป บางตอนผม ไม่ใช่บางตอนบางช่วงผมรู้สึกโอเคกับมันบางช่วงผมรู้สึกเฉยๆก็คือไม่ได้รู้สึกแย่อะไรที่มันแบบปรับใหม่กับช่วงที่แบบว่า อะไรของเองวะ <laughs> เองทำทำไมเองแบบว่า คือแบบเองอยากปรับแต่ว่าปรับให้มันแบบดูสมเหตุสมผลกว่านี้ได้ไหม อะไรประมาณนี้อ่ะยกตัวอย่างช่วงหนึ่งเช่นมันจะมีช่วงหนึ่งที่เลดี้กาลาเดียลของเราเนี่ยท่านเทพีของเราเนี่ยก็จะถูกส่งตัวกลับไปวารินอร์คือส่งขึ้นเรือเป็นเรือเอลฟ์อะครับที่แบบจะล่อนไปทาง ตะวันตกที่เป็นทวีปอามันเกาะวารินอร์ของเหล่าทวยเทพ ซึ่ง พระนางเนี่ยไม่อยากกลับ นางก็เลยตัดสินใจกระโดดลงน้ำเลยแล้ว นางก็ว่ายน้ำไป ไปโผล่ น่าจะประมาณทางทิศใต้ของฮาราดิมไหมถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็เหมือนไปเจอตัวละครใน trailer ที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าระวังด้วยแถวนี้มีพวก Corsair อยู่ ซึ่งฮะ ถ้าคุณเปิดแผนที่ของ Middle Earth ดูอ่ะแม่งอย่างไกลเลยเว้ย แล้ว เทพีเราว่ายจาก แบบ ทวีป อามันมา Middle Earth โห คือแบบ ไม่รู้ว่าในโลกความเป็นจริงแม่งมีคนทำได้ไหมแต่คิดว่าแม่งคงทำไม่ได้จมน้ำตายก่อน แล้วก็ เห็นว่าตอนจบเนี่ย เหมือนจะไปโผล่ใกล้ๆกับเกาะลูมินอร์ ที่เป็นบรรพบุรุษของอารากอน คือไปทางตะวันออกแล้ว เกือบจะขึ้นฝั่ง Middle Earth แล้วเอ็งลอยแพกลับมาที่เกาะลูมินอร์เพราะโดนคลื่นซัด <laughs> คือมันไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ และนั่นก็คือเป็นส่วนที่ผมมีความรู้สึกว่ามันอีหยังวะ แล้วก็มาส่วนที่ผมรู้สึกว่าไม่ชอบก่อน ส่วนที่ผมรู้สึกว่าไม่ชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือการดัดแปลงบทประพันธ์ของเขามากจนเกินไป ก็คือความรักของมนุษย์และเอลฟ์ครับคุณผู้ชม คือต้องพูดก่อนว่าในตัวหนังเนี่ยเขาพูดเอาไว้ประมาณว่า คู่รักที่เป็นระหว่างมนุษย์กับเอลฟ์สองคู่ก่อนหน้านี้มันจบลงด้วยโศกนาฏกรรมอันน่าเศร้า ซึ่งคนที่อ่านนิยายมาแล้วเนี่ยเขาจะรู้ว่าจริงๆแล้วสองคู่นั้นก็คือทูออกับอีดิว และคู่ของเบเลนและลูทีเอนซึ่งส่วนนี้ผมบอกเลยว่าผมรับไม่ได้มาก เพราะว่าคนที่เป็นคนอ่านนิยายอ่ะคุณจะรู้ว่า J.R.R. Tolkien เนี่ยเขารัก ตัวละครที่มีชื่อว่าเบเลนและลูทีเอนมาก ก็ถ้าไม่เชื่อลองไปค้นรูป หลุมศพของอาจารย์แกได้นะครับ ว่ามีชื่อสลักของเบเลนและลูทีเอนอยู่ ที่เป็นชื่อของตัวเขาและชื่อของภรรยาเขาด้วย คือว่าง่ายๆครับไอคู่ของทูออกับอีดิวเนี่ยผมก็ชอบ ซึ่ง ผมอ่านนิยายผมรู้สึกอินคู่นี้มาก แล้วพอมาอ่านเบเลนกับลูทีเอนเนี่ย ผมก็อินเข้าไปอีก เพราะว่ามันเหมือนเป็นตัวแทนของความรักอมตะจริงๆ คือมันเป็นความรักที่แบบว่า เหมือนความรักบริสุทธิ์มากๆ คนที่อ่านเบเลนกับลูทีเอนน่ะ คุณจะเข้าใจ พอเขามาพูดอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่าผมไม่พอใจมันอย่างมาก อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบเลย คือแบบคุณบิดเกินไปไหม อะไรประมาณนี้คือแบบ คุณอยากจะแต่งเติมแต่ว่าแบบเฮ้ยเคารพเขาหน่อย แล้วประเด็นคือคู่ของเบเลนกับลูทีเอนเนี่ยเขาเป็นตัวแทนความรักของ J.R.R. Tolkien ที่มีต่อภรรยาเขาด้วย คือทำไมคุณทำอะไรแบบนี้วะ แล้ว ไอทีมสร้างที่แบบว่าเป็น scholar เขาเรียกอะไรนะ Tolkien scholar คุณปล่อยเรื่องนี้มาได้ยังไง คุณปล่อยบทอย่างเงี้ยคุณปล่อยสิ่งเนี้ยออกมาได้ยังไง ผมไม่เข้าใจ คือผมบอกเลยว่าส่วนเนี้ยผมไม่พอใจมาก คือเป็นด้วยความที่ว่าเป็นแฟนนิยายแล้วคุณแบบ มาพูด สิ่งเนี้ยในเชิงลบในหนังอะผมบอกเลยว่าผมไม่ชอบเป็นอย่างมาก อันเนี้ยผมขอติเลย ส่วนในเรื่องที่ผมรู้สึกเฉยๆที่ว่าตอนนี้มันกำลังเป็นเหมือนแบบประเด็นเอามาถกเอามาล้อกันในแฟนๆก็คือชาวเรื่องของชาวฮารัต คือต้องบอกก่อนว่าชาวฮารัตเนี่ยมันแบ่งออกเป็นฮารัตใกล้กับฮารัตไกลฮารัตใกล้เนี่ยจะสิวแบบ จะสิว what the fuck จะผิวขอบคุณครับผิวเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนสีแบบน้ำผึ้งแทนๆนิดนึงอะไรประมาณนั้นก็คือจะมีความแบบ เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะตะวันออกกลางเอเชียป่ะประมาณนั้นส่วนฮารัตไกลเนี่ยก็จะแบบผิวเข้มไปเลยเหมือนแบบออกแนวแอฟริกันซึ่ง ไอ้ที่เขามีปัญหาเนี่ยคือในหนังเนี่ยมันแบบมันหลากหลายมากมันหลากหลายจนกระทั่งที่แบบว่าเฮ้ยเขาบอกว่าบางคนบอกว่าสังเกตว่าแบบไม่เห็นคนผิวสีแบบฮารัตเลยอะซึ่ง เขาบอกว่ามันแบบผิดบทประพันธ์ซึ่งผมมองว่า เอเนี่ยมันตลกดีตรงที่แบบว่าเขาสนับสนุนความหลากหลายแต่ว่าดัดแปลงจนแบบมันเพี้ยนจนแบบว่ามันไม่มีแทบจะไม่มีความหลากหลายแต่ว่าผมรู้สึกเฉยๆนะ คือ อ่ะพี่อยากจะแหกอะไรก็เอาเลยฮะมาถึงตรงจุดนี้แล้ว เอาเลยตอนนี้แต่อันนี้ผมรู้สึกเฉยๆนะเพราะว่า ผมจะไปเน้นในเรื่องของฝั่งเอลมากกว่าเวลาผมอ่าน The Lord of the Ring ผมจะชอบในเรื่องของฝั่งเอล มาถึงในส่วนที่ผมชอบที่สุดในเนื้อเรื่องเลยก็คือ เอลด้าคนหนึ่งก็คือฟินลอตเฟลากุลนั่นเองนะครับเป็น พี่ชายของกาลาดิเอลซึ่งเวลาบน time screen เขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะน้อย คือไม่ใช่ค่อนข้างน้อยเลยแหละ คือเขาโผล่มาแป๊บหนึ่ง แล้วก็ใช้บทได้ไม่คุ้มแล้วเขาก็ <laughs> ไปเลย <laughs> ซึ่งคนที่อ่านนิยายมาเขาจะรู้ว่าฟินลอตเนี่ยเขาตายเท่มากแต่ในเขาเรียกในหนังเขาไม่ได้เล่าไว้คือแต่ว่าเอามาโผล่แป๊บหนึ่ง คือ image ของฟินลอตเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตรงตามนิยายหรอกเขาจะออกแนวแบบ เหมือนแบบออกแนวแบบวัยรุ่นอังกฤษ <laughs> ที่ผมเห็นในหนังนะคือเหมือนวัยรุ่นอังกฤษสมัยใหม่เลย <laughs> หรือว่าแบบตัดผมสั้นซึ่ง ใครที่อ่านนิยายมาจะรู้ว่าฟินลอตเนี่ยเขาเป็นเอล หนุ่มที่โอ้โหสง่างามแบบเหมือนพระเจ้าอ่ะคุณตอนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะแบบชนเผ่าเขาเรียกอะไรนะไม่ชนเผ่าเขาเรียกอะไรมนุษย์เผ่าแบออ่ะที่ว่าเขามาเจอ ฟินลอตอ่ะคือแบบเขานึกว่าฟินลอตเป็นพระเจ้าอ่ะคุณ ประมาณนั้นอ่ะคือแบบ โอ้โหเขาแบบรูปโฉมงามจิตใจดี สู้เก่ง คือเป็นคนรักษาคำรักษาสัจจะด้วยคือแบบโอ้โห คือเลิศเลอประเสริฐศรีมาดีเด้งมาดีส่องแสงมาเจอในหนังก็เอ้ผมก็รู้สึกฟินนิดหนึ่งแต่ว่าเรื่องของการแบบเขาเรียกนะ makeup ตัวละครมันอาจจะแบบไม่ตรงแต่ว่า ผมก็เห็นแค่นี้ก็โอเคแล้วก็คือฟินละก็เหมือนแบบเห็นตัวละครที่ผมชอบ อ่ะ ผมก็ ประมาณนี้ ความรู้สึกทั้งหมดที่ผมมีต่อ The Ring of Power ผมขอแนะนำนะครับว่าคนที่เป็นแฟนนิยายเนี่ย ผมขอให้คิดซะว่ามันเป็นแฟนฟิกตัวหนึ่งที่ ทำออกมาในมูลค่าราคาโคตรแพง แล้วก็คิดว่าเขาน่าจะต้องมีซีซั่นต่อแน่นอนต่อให้แบบว่า ยอดวิวมันอาจจะแบบเขาเรียกนะ rate ในการดูมันอาจจะไม่ได้สูงมาก เพราะว่า Amazon มันรวย <laughs> เขาทำออกมาอยู่แล้ว คือมันเขาได้ลิขสิทธิ์มาแล้วมันเป็นเหมือนแบบ grand project ของเขาที่เขาจะต้องทำให้เสร็จ เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูกันต่อไป ส่วนผมก็คงดูครบ5ซีซั่นแน่นอน <laughs> พูดแล้วก็ pain แต่ว่า ก็ไม่เป็นไรครับ มันตอนนี้คือแบบมันอยู่ในยุคแบบนี้เนาะ เราก็ต้องแบบปรับตัว คือผมเข้าใจเว้ยว่า หนังกับการเมืองมันควรแยกกัน แต่ว่าฝรั่งมันไม่ใช่ คือการเมืองของเขาอะมันค่อนข้างแรง โดยเฉพาะเรื่องพวกเนี้ยมันเซนซิทีฟ ผมก็เลยอยากจะพูดว่า คิดซะว่ามันเป็นแฟนฟิกแล้วกันนะ คือถึงแม้ว่ามันจะเจ๊ง แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ไอ้สิ่งที่มันทำออกมาถึงแม้มันจะเป็นขยะเปียก แต่มันก็ไม่สามารถที่จะไปทำลายภาพพจน์อันสุดยอดที่เป็นวรรณกรรมเหนือกาลเวลาของอาจารย์โทคีนได้ ต่อให้แบบคุณเอาอาหมวยนาสกูลจาก Shadow of War มา หรือคุณแม่งจะเป็นเอลฟ์ผิวดำ หรือจะเป็นคนแคะไม่มีหนวด หรือคุณจะแบบทำลายบทเขายังไงก็ตามสุดท้ายแล้ว วรรณกรรมของอาจารย์โทคีนก็คือสิ่งล้ำค่าเหนือกาลเวลาจริงๆครับ โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาฟังผมบ่นตั้ง10กว่านาที คือ ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจแฟนๆไหมเรื่องที่ผมบ่นออกมา คิดว่าพูดอะไรแบบขัดใจออกไปผมก็ขออภัย แต่ว่าก็มันก็เป็นมุมมองของผมเหมือนกัน ก็คิดซะว่า ตามนั้นฮะ <laughs> ไม่อยากพูดแล้ว เพราะว่าผมเองก็เซ็ง แต่ว่าก็พยายามคิดมันเป็นแฟนฟิกหนึ่ง